โลออนหรือเปล่า
เมดมาปุ๊บนี่นะโอ้โหเดอะคอร์สมาด้วยนะครับหน่วยสนับสนุน
ถามแค่นี้โลออนหรือเปล่า โลออนหรือเปล่าไตเคโลออนนะแบนเปิดทางให้โลออนนะครับ
มาไวมากครับตอนที่แบบ ดีแกนโดนเห็นเลยแบบ
offlane เหรอลิกเตอร์ไหม
ตรงกลางก็มีแค่เรียว eArena
หรือสกัดสกัดไม่โดนอะไรแล้วปะ
เร็วมะ
สกัดได้นะ
มีเรียวมะมีแรง
สกัดตลาดพี่ไตหรือชอบไบรอนช่วงนี้ไบรอนมาจัดเลย
มีตัวอย่างไบรอนด้วย
แต่คิดว่าสกัดน่าจะเฟี้ยวสุด
Surprise!
อะ
โตโร่ offlane ครับ
ตาย
เพราะว่ามี mage แล้ว
นะฮะ
ตาย
ผมว่าอันนี้น่าจะ
เอ๊ะอะไร
เฮ้ย
เอ้ยเอาอะไร Lorion ป่า
เอ้ยทำไมเกมสองมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีวะ ดับตัวปกติไม่ได้ใช่โลออน off เหรอวะตายเจอมูหลาดจู้ไงตายเฮ้ย
มีการคาเฟ่ที่ ใช่ครับเนี่ยไม่สลับตัวมา
เอาอันนี้ยิ้มแล้ว โอ้โหโลออน offlane เจอมูหลาดโอ้โห
โอ้ยฮาวาย
ขนลุก
แต่มันตามแนวหลังได้ไหมมันตามหนังหลังที่ไปทิ้งร่างปลอมไก่
อันนี้เราคุยกันก่อนนะโอออน off นี่คือหนักหนึ่งนะ สองนะ
ก็น่าจะรอ SRY อยู่แล้วนะครับไม่น่าจะ
ถ้าโลออนแพ้คือเสียฮีโร่ mage ที่ทรงพลังไปหนึ่งตัวนะโอเค
อะไรมาเพราะ
ไม่สงสัย โอเค ไหวเว้ย
เป็นอิกกี้ครับ support โตโร่
EA เกมสองทุกคน
carry เป็นคาเฟนี่
EA ได้เกมสองเท่ากับชนะ
ตัวทุบ
อย่าสงสัยไตเลยนอนัง
ปล่อยฮะไม้เขี่ยมา SRY กด
ไม่รู้ใครขัดมูหลาดแต่ไม่มีใครขัดไตเลย
ปั๊ม
ทุกอย่างไล่มาแล้วตรงนี้
เอ๊ะเอ๊ะ
แต่
บอลเอ้ยบอลยกโดน
ลี่ไหนยกมาลี่ไหนยกมา damage อยู่ไหนฮะขาดทีหนึ่งฮะ
โอ้โหย
โอ้ได้อยู่ดีสำหรับตัวของพี่ชูฮะ
เพื่อนแล้วครับรวมพล
SRY SRY มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
มาแล้วดู skill แล้วตัวลงก็มาด้วยกับ flicker แล้วย่ำกับหม่อมมาตรงนี้ฮะก็น่าจะไม่ไหวปู่บอกว่าขอไปก่อนนะฮะ
นี่และดูโดน
แล้วปู่ flicker แล้วโยนโอ้โหทุกท่าฮะพลังมหาเวท
มิสเตอร์บอลบอกผมก็เล่นเป็นพี่โลออนน่ะ
ดาว
นึกว่าจานโจโจมาเอง
ยกแม่นนะ ยกแม่นนะ ไม่ง่ายนะ
Yeah, boy.
ทำเวลาอีก20 วิ จะ10 นาทีเหมือนกันนะสโลเปิดตามาก่อนแล้วซูมใส่มาตรงนี้เอาไปเต็มที่เกือบตายเหมือนกันสำหรับดีแกนเลยไปอยู่เข้าไปค้ำสองเต็มที่เกือบตายเหมือนกันสำหรับดีแกน
มิสเตอร์ปอนยก อุ้ยมิสเตอร์ปอนยกสอง
ตามต่อ skill มาบอกว่าน้องแบงค์ทำ damage แล้วหายไปเลยกับตัวของเคนเคนดีแกนยังมี flick อยู่แต่ก็วิ่งหลบอยู่ดีเคนเคนสไลด์มาหายก่อนเลยก็มีเดอะบีสเอ็นเดอะเบสครับด้านหลัง
โอ้โหดูเลือด
SRY ค้าไม่อยู่
โอ้โหยกยังสวย
ด้านหลัง SRY ค้าไม่อยู่เข้าไปกระแทกต่อตรงนี้ชุบรอแต่ว่าสถานะมันกำลังจะหายไปนะเข้าไปกระแทกต่อตรงนี้ชุบรอแต่ว่าสถานะมันกำลังจะหายไปแล้วแสงที่มันหายไปแล้วเหลือแค่โตโร่เข้ามาย่ำกระบอกตรงนี้เคกไปฮะได้
เฮ้ย มิสเตอร์ปอนยกคนนี้สวยสัตว์ สวยจัดว่ะ
carry มา carry มา
โอ้โหมิสเตอร์ปอนเมื่อกี้มิสเตอร์ปอนยกดักอะยกคนสวยอะทุกคนยกดัก skill ulti อะ
รู้เข้าใจแล้วออกมาเพื่ออะไรเพื่อยื้อ แต่
สุดระยะไม่หน่อยฮะ
ต้องดันคลิปเข้าไปครับต้องดันคลิปเข้าไป
สี่คนแล้วนี่ไงสไนโดนตัวของ
เอ้า
nbank ไปแล้วใครตีบ้านยังมีคาเฟ่อยู่ยังมีคาเฟ่ตัวตึงอยู่แล้วก็ตัวสุดท้ายอย่างตัวสกายพยายามมาเคลียร์ wave ก็ไม่ไหวอยู่ดี
โอ้โหมิสเตอร์ปอนไม่ยกเวอร์ว่ะ
ฉุดล้างไม่ให้เธอไป
มิสเตอร์ปอนผมก็เล่นเป็นพี่อย่า
นี่ใส่เลยทุก
พลังแห่ง
สงสัยในโลออนผมครับ
นวด